โดนโกงโดนเกรียนแวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังหา ID ROV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกสำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อพี่แนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV เพจดีรีวิวเยอะไม่โกงผู้ติดตามมากกว่าถึง 200,000 คนมี ID ให้เลือกเริ่มต้น 30 บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะ rune ครบ skin และเพียบ และใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขาย ID ตัวเองรีบใช้เงินก็สามารถขายกับทางเพจได้เงินเลยทันที สนใจติดต่อเพจแอดมินต้น TP7 ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
ครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะซึ่งในวันนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าโค้ดสี ROV ไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับผมหรือว่าไม่สามารถตั้งชื่อสี ROV ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามีคนทักมาในเพจผมเยอะมากนะครับผมนะพี่ ทางทำชื่อสีได้อยู่หรือเปล่าชื่อสีราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมนะผมก็ตอบไปแบบเยอะแล้วนะครับผมบอกว่า มันเกมมันแก้แล้วนะครับผมเกมมันแก้ยังไงนะเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยลองของทุกคนก็ได้นะครับลองใส่แค่ไอตัวสามเหลี่ยมเขาเรียกตัวนี้ก็พอนะครับผมนะก็คือเดี๋ยวลองใส่ดู เนี่ยข้อมูลผิดกฎนะครับผมนะซึ่งมันหมายความว่ายังไงนะครับผมนะคือถ้าเราใส่ตัวนี้ไม่ได้นะเราไม่สามารถที่จะทำโค้ดสีขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผมนะฮะก็คือแบบ เขาเรียกอะไรมันเราไม่สามารถใช้คำสั่งได้เอาง่ายๆนะครับผมนะเพราะว่าโค้ดสีมันต้องแบบมีตัวสามเหลี่ยมตัวนี้แล้ว colon นะครับผมนะแล้วก็วงเล็บปิดนะครับผมอย่างนี้นะครับผมนะซึ่งไม่สามารถใช้ได้แล้วเห็นปะข้อมูลผิดกฎนะครับผมแค่นั้นแหละจบนะครับผมนะแต่ว่า เรายังสามารถทำชื่อแบบยาวๆได้อยู่นะครับผมนะพี่ชื่อยาวๆเป็นยังไงนะครับผมนะคือในเพจมีคนทักมาเยอะมากนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูในเพจกัน โอเคนะครับผมนะนี่ก็เป็นเพจของผมเองนะครับผมนะเพจทำชื่อสี ROV นะครับ by SeeKerTV แต่ว่ามันทำชื่อสีไม่ได้แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำการแก้ชื่อเพจเนาะแต่ว่าผมรับทำชื่อยาวๆแบบนี้นะครับทุกคนเผื่อใครสนใจนะเห็นปะแต่ว่าข้อเสียมันก็คือแบบว่าทำได้แค่เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับนะอาจจะมีแบบตัวอักษรพิเศษเล็กๆน้อยๆได้นะครับผมนะ มันก็ได้แหละนะครับเนี่ยเหมือนคนนี้ผมเพิ่งทำชื่อยาวให้คนนี้เป็นคนแรกไปนะครับเห็นปะชื่อยาวกว่าเกมปกติเห็นไหม เห็นว่ามันยาวกว่าเกมปกติแบบ คือแบบเยอะมากนะครับประมาณ 15-16 ตัวนะครับ ด้วยเกมมันจำกัดแค่ประมาณ 13 ตัวอักษรนะครับผมนะผมรับทำนะครับผมนะก็คือแบบรับทำชื่อยาวๆนั่นเองนะครับผมตัวละ10 บาทนะครับถูกๆนะครับผมนะ แต่ว่าถ้าจะเหมาแบบนี้นะครับผมนะก็คิด300นะครับผมนะ300เห็นปะมันยาวมากนะก็แบบอยากจะเขียนอะไรก็ได้นะครับผมนะ ประมาณนี้เท่ๆนะครับผมนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อเพจเลยก็แล้วกันมา เขานะผมได้ทำการเปลี่ยนชื่อเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะทำชื่อยาว ROV นะครับจริงๆไม่ได้เขียน ROV ก่อนนะแต่ว่าผมทำชื่อยาว 50-60 ตัว ROV by SeeKerTV นะครับผมนะแล้วก็รับทำแล้วไอ้ข้างล่างนี่ผมก็เขียนไว้ว่า รับทำชื่อยาวๆ ROV ตัวละ10 บาท หรือราคาเหมา 50-60 ตัวอักษรราคา 300 บาทนะครับผมนะก็เขาเรียกอะไรมันก็ถามว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับเห็นปะอันนี้คือราคาเหมาทุกคน300นะครับผมนะแต่ว่าไอ้ตัวละ10 บาทนี่มันก็แล้วแต่คนนะคือบางคนอาจจะแบบไม่อยากจะแบบเอาราคาเหมา get ป่ะแต่ว่าอยากตั้งชื่อแต่ว่ามันไอ้เหี้ยมันขาดแค่ตัว2ตัวมันตั้งไม่ได้เกมมันจำกัดอย่างเงี้ยก็สามารถมาจ้างผมได้นะครับทุกคน นะประมาณนี้นะครับผมนะนี่ก็เป็นชื่อลูกค้านะครับที่แบบมา เขาเรียกอะไรมาจ้างผมนะครับผมเนาะสำหรับใครที่แบบอยากเอาชื่อยาวปั่นๆอย่างนี้นะครับผมนะก็ สามารถที่จะมาจ้างผมได้เลยนะ300 บาทนะครับผมเนาะ สำหรับชื่อสีนะครับผมนะ ROV ก็ทำไม่ได้แล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่าเห็นใครนะทำชื่อสีอยู่ยังมีเอ้ยพี่ผมยังเห็นคนมีชื่อสีอยู่เลยอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่า คนเหล่านั้นนะครับเขาได้ทำการ แก้เขาหรือว่าเปลี่ยนชื่อก่อนหน้าที่เกมมันจะแก้เกมป้านนะครับผมนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับผมนะคือ ROV จะทำการแก้คน มีชื่อสีด้วยนะครับผมนะก็เอาง่ายๆคือมันจะสุ่มชื่อนั่นเองนะครับผมนะคือเหมือนเซิร์ฟ ROV Beta เวียดนามนะครับผมไม่ใช่ Beta เวียดนามเซิร์ฟ ROV เวียดนามนะครับผมนะเขาได้ทำการแก้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่แบบมีชื่อสีนะคือทาง GM เขาทำการเปลี่ยนชื่อให้เลยแบบสุ่มนะครับผมนะก็นั่นแหละ เราก็ต้องแบบเสียบัตรเปลี่ยนชื่อเองอีกทีนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ย ไหนๆ ROV ก็ทำการแก้แล้วนะครับผมนะก็สามารถที่จะมาใช้ของผมได้นะเดี๋ยวค่าเริ่มบริการผมนะครับผมนะทำชื่อยาวต่อได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้บายผมนะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสรุปคลิปนี้ก็คือ ผมจะมาบอกว่าชื่อสี ROV ทำไม่ได้แล้วนะครับทำได้แค่ชื่อยาวๆนะครับผมนะแบบนี้นะใครที่สนใจก็สามารถทักผมมาได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้บายผม